คืนนี้ท้องฟ้าเหนือเมืองไทยจะถูกแต่งแต้มด้วยประกายดาวนับร้อย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะปรากฏการณ์ฝนดาวตกโอไรออนิด กำลังจะมาเยือน แต่รู้หรือไม่ว่าแสงดาวที่เห็นอาจไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาแต่เป็นเศษฝุ่นจากดาวหางที่เดินทางข้ามจักรวาลมาหาเรา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ NARIT เชิญชวนทุกท่านร่วมชมความงามของฝนดาวตกโอไรออนิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สวยงามตระการตาซึ่งเกิดจากเศษฝุ่นของดาวหางชื่อดังอย่าง ดาวหางฮัลเลย์ หนึ่ง พี แฮลีที่จะพาดผ่านท้องฟ้าประเทศไทยในคืนนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ต่อเนื่องไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนดาวตกโอไรออนิดนี้ถือเป็นหนึ่งในฝนดาวตกที่สำคัญที่สุดของปีและเป็นที่รอคอยของนักดูดาวทั่วโลก โดยคาดการณ์ว่าจะมีอัตราการตกเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมงแต่ตรงนี้มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจไม่ทราบ อัตราการตกนี้เป็นเพียงค่าเฉลี่ย ในบางปีอาจมีจำนวนดาวตกมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง แล้วฝนดาวตกโอไรออนิดเกิดขึ้นได้อย่างไร ลองจินตนาการว่าดาวหางฮัลเลย์เหมือนรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่วิ่งผ่านไปในอวกาศและทิ้งเศษฝุ่นละอองไว้ตามทางเมื่อโลกของเราโคจรไปตัดผ่านเส้นทางที่ดาวหางฮัลเลย์เคยวิ่งผ่านแรงโน้มถ่วงของโลก ก็จะดึงดูดเศษฝุ่นเหล่านั้นเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเศษฝุ่นเหล่านี้ก็จะเสียดสีกับอากาศด้วยความเร็วสูงจนเกิดความร้อนและลุกไหม้กลายเป็นแสงวาบที่เราเห็นเป็นดาวตกนั่นเอง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือชื่อโอไรออนิดมาจากไหน ชื่อนี้มีที่มาจากตำแหน่งที่ดาวตกเหล่านี้ปรากฏขึ้นในท้องฟ้า โดยดาวตกโอไรออนิดจะเหมือนพุ่งออกมาจากบริเวณกลุ่มดาวนายพราน หรือที่รู้จักกันในชื่อเบอไรอัน ในภาษาอังกฤษ ดังนั้นจึงถูกเรียกว่าฝนดาวตกโอไรออนิด นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าช่วงเวลาที่ดาวตกจะตกมากที่สุดคือคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่อง ไปจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม โดยสามารถเริ่มสังเกตได้ตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มดาวนายพรานเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนและสามารถชมต่อเนื่องไปได้จนถึงรุ่งเช้า สำหรับเคล็ดลับในการชมฝนดาวตกให้สนุกและเห็นดาวตกได้มากที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสถานที่ ควรเลือกสถานที่ที่มืดสนิทปราศจากแสงรบกวน จากเมืองเช่นบนภูเขาชายทะเลหรือพื้นที่โล่งแจ้งต่างๆ และที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องดูดาว เพราะฝนดาวตกสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือหลังเที่ยงคืน เพราะจุดศูนย์กลางของฝนดาวตกจะอยู่บริเวณกลางท้องฟ้า ทำให้สามารถมองเห็นดาวตกได้ทั่วทั้งท้องฟ้า และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง บางคนเชื่อว่าการอธิษฐานขอพรเมื่อเห็นดาวตกจะทำให้คำขอเป็นจริง คุณล่ะคิดเห็นอย่างไร ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ การได้ชมความงามของท้องฟ้าในคืนพิเศษ เช่นนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่า และน่าจดจำอย่างแน่นอน สำหรับใครที่ชื่นชอบความสวยงามของท้องฟ้ายามค่ำคืนนี่คืออีกหนึ่งค่ำคืนพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของจักรวาลด้วยตาของคุณเอง แล้วคุณล่ะจะขอพรอะไรจากดาวตกโอไรออนิด ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย